สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับพี่โพนี่นะ และในวันนี้นะคะ พี่โพนี่อยากบอกว่าเกม Avatar World เนี่ยมีอัปเดตใหม่แล้วนะ นี่เลยค่ะ อันนี้เนี่ยจะเป็นร้านขายเสื้อผ้ากันหนาวนะ บอกเลยนะคะว่ามีความลับซ่อนอยู่ด้วย เอาล่ะถ้าเกิดพร้อมกันแล้วนะคะ ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปลุยหาความลับกันเลย โอ้สวัสดีจ้ะพอดีว่าฉันเนี่ยเตรียมของขวัญวันเกิดให้กับสามีของฉันนะพวกเธอเนี่ยช่วยเอาไปให้สามีของฉันหน่อยได้ไหมพอดีว่าฉันอยากเลือกของช้อปปิ้งต่อได้อุ๊ยได้สิคะว่าแต่นะคะ คุณสามีของคุณป้าเนี่ยคือใครอย่างนั้นหรอ อีบูบิว่านะ นี่อันนี้คือปริศนาลับเลยกระดาษแผ่นนี้ดูเหมือนว่าจะมีรูปนกหวีดด้วยนะเนี่ย รูปนกหวีดอย่างนั้นหรอ pohnyz ว่านะ pohnyz เริ่มคุ้นๆแล้ว pohnyz รู้แล้วจะต้องเอาไปให้ใคร ที่ไหนอะ pohnyz นี่เลยบูบีที่สนามฟุตบอลไงล่ะ โอ้สวัสดีจ้า pohnyz ไม่เจอกันนานเลยนะถืออะไรมาด้วยนะอ๋อคือว่านะคะ อันนี้เป็นของขวัญของคุณลุงค่ะ ดูเหมือนว่าภรรยาของคุณลุงเนี่ยจะฝากมานะคะ นี่ค่ะชึบโอ้ยังงั้นเหรอขอบใจนะจ๊ะชวบเดี๋ยวฉันขอเปิดก่อนเลยแล้วกันนะ โอ้ดูเหมือนว่าจะมีหมวกด้วยนะ โอ้โหสีสันสวยงามเหมาะกับฉันสุดๆเลย ว้าวแว่นตานะ แล้วก็นี่อู้ผ้าพันคอน่ารักมากๆเลยอ่ะ pohnyz เย้ชัยโยในที่สุดเนี่ยก็ได้ความลับอีกอย่างหนึ่งแล้วนะ สีสันสวยงามด้วย งั้น pohnyz เดี๋ยวเราเนี่ยกลับมาไขความลับกันต่อเลยที่ร้านขายเสื้อผ้ากันหนาว โอเคจ้ะบุ๊บบีบเอ๊แต่เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้เนี่ยมีผ้าพันคอสวยๆด้วยเฮ้ยอะไรอ่ะด้านหลังตรงนี้ชวบวิบุ๊บบีบเห็นเปล่ามีอะไรซ่อนอยู่ด้วย เอ๊นั่นสิมันคืออะไรอ่ะดูเหมือนว่าจะเป็นหมวกนะเอาไปทำอะไรเนี่ย pohnyz ว่า pohnyz รู้นะบุ๊บบีบแต่เดี๋ยวเราเนี่ยออกไปนอกร้านกันชืบชืบชืบออกไปเลยชวบเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราเนี่ยเดินมาตรงนี้ละกันเออหนูจ้าหนูจ้าช่วยพี่ pohnyz เนี่ยปั้นตุ๊กตาหิมะได้เปล่าเออได้สิคะเดี๋ยวหนูช่วยปั้นนะคะ นี่นายอย่ามัวแต่ขำมาช่วยกันปั้นเร็วพี่โพนี่เนี่ยกำลังหาความลับอยู่นะโอเคโอเคโอเคได้เลย pohnyz ว่านะเจ้าหมวกอันนี้เนี่ยเราอาจจะต้องเอามาใส่ที่ตุ๊กตาหิมะแน่เลย แต่ว่าตอนนี้ขอปั้นก่อนละกันนะชืบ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 น่าจะพอได้แล้วแหละ เอามาผสมกันนะให้เป็นลูกใหญ่ ๆ เลยชวบแล้วก็นี่แล้วก็นี่อีกยังไม่พอนะ1 2แบบนี้แล้วก็นี่เลยชวบบูบีพร้อมหรือยังพร้อมแล้วครับผมไหนดูหน่อยจีหมวกอันนี้วางแล้วจะเป็นยังไงชึบเฮ้ยโอ้ my god ดูเหมือนว่าจะเป็น snow woman อย่างนั้นหนอดูสิมีกระเป๋าด้วยย่ะว้าวพี่โพนี่คะขอบคุณนะคะที่เอาความลับมาให้พวกหนูอะดีใจจังเลยได้ของเล่นใหม่แล้วอะพวกเรามาเล่นกันเถอะโอเค โอ้โหดูเหมือนว่าน้องๆนะน่าจะมีความสุขกับตุ๊กตาหิมะที่เป็นผู้หญิงน่ะแปะงั้นเราเนี่ยเข้าไปดูความลับกันต่อเลยชว บลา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 ไหนขอสำรวจดูหน่อยสิวิตรงนี้มีอะไรเอ่ย ว้าว ดูเหมือนว่าจะมีเป็นเทปนะซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้สวัสดีจ้ะเทปอันนั้นเนี่ยเอาไว้ซ่อมของในร้านนะ ถ้าเกิดว่ามีของอะไรเนี่ยชำรุดเสียหาย เราจะใช้เทปอันนั้นเอาไปซ่อมจ้า พอนี่บ๊อบบี้ว่านายจะต้องมีของเสียหายแน่นอนเลยถ้าเกิดว่ามีเทปแบบนี้อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปสำรวจกันดีกว่าวิดูเหมือนว่าตรงนี้นะบ๊อบบี้เห็นหรือเปล่าท่อตรงนี้อ่ะดูเหมือนว่าจะมีน้ำรั่วซึมน่ะงั้นรออะไรล่ะ pohnyz นี่เลยชะเวฟชะเวฟชะเวฟเรียบร้อยแล้วได้ความลับมาด้วยงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยมาเปิดกันเลยนะชึบหุยอะไรอ่ะดูเหมือนว่าจะเป็นชุดของน้องหมาอย่างนั้นเหรองั้นเดี๋ยวโพนี่นะขอเอาน้องหมาเนี่ยออกมาก่อนชึบนี่เราเนี่ยจะเอาหมวกมาใส่นะแล้วก็ชุดเลยโอ้โหน่ารักอ่ะ มีชุดน้องหมาก็ดีนะเมื่อไหร่จะมีชุดกระต่ายสักทีนึงเนี่ยรอตั้งนานแล้วงั้นต่อไปนะโบปี๊บเดี๋ยวเราเนี่ยไปสำรวจทางด้านโน้นกันดีกว่านะมีอะไรบ้างอ่ะอุ๊ยสวัสดีค่ะคุณพี่คะพอดีว่าหนูมาหาความลับนะคะคุณพี่ช่วยแนะนำหน่อยสิคะโอ้ความลับอย่างนั้นละจ๊ะฉันอยากบอกว่าร้านฉันเนี่ยใช้ Black Card ในการหาความลับได้ด้วยนะเธอไปเอามาสิโอ้พูดถึง Black Card แล้วเนี่ยงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยมาเอา Black Card ที่นี่กันดีกว่านะน้ำพุแมวเลยชะแวบชะแวบชะแวบโพนี่หาความลับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะได้เป็น Black Card มาด้วยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไม่รู้ว่าเอา Black Card มาจากไหนนะทุกคนสามารถดูได้จากคลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยแปะลิงก์ไว้ให้ดูนะจ๊ะมาแล้วค่ะมาแล้วโพนี่เอา Black Card มาให้แล้วค่ะอ๋อโอเคจ้ะงั้นเดี๋ยวเธอเนี่ยเอา Black Card มาติดๆตรงนี้เลยชืบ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 ได้เป็นของขวัญความลับมาแล้วจ้า อู้สุดยอดเลยอ่ะบุ๊บบีมไหนมาดูซิคืออะไรชืบอุ๊ยอะไรอ่ะโพนี่ดูเหมือนว่าจะเป็นแก้วนะเนี่ยเป็นแบบกลมๆเลยอ่ะโพนี่ลองกดมาดูจิอุ้ยไหนดูซิชึบอุ้ยกดออกมาได้ด้วยนะแต่ว่านะว้าวดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะมีกาวให้เราด้วยอ่ะเอ๊ะพอนี่บ๊อบบี้เห็นอะไรอ่ะพอถือของสองอย่างแล้วนะว้าวมันสามารถทำของออกมาแบบนี้ได้ด้วยอย่างนั้นหนอน่ารักจังเลยอ่ะดูจิอุ้ยจริงด้วยบ๊อบบี้โอ้โหโพนี่ชอบมากๆนะของทุกอย่างอ่ะน่ารักทั้งนั้นเลยเธอสามารถเอาของพวกนี้เนี่ยไปประดับตกแต่งบ้านได้ด้วยนะจ๊ะหรือว่าจะเอาไปเป็นของขวัญวันปีใหม่ด้วยก็ได้น่ารักทุกอย่างเลยใช่ไหมล่ะใช่แล้วค่ะโพนี่อ่ะชอบอันนี้มากๆเลยนะเป็น snowman เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยทำให้ครบเลยชืบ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 อู้ได้มาแล้ว5อันนี่ฉันอยากบอกว่าชุดของเธอเนี่ยสวยมากเลยนะดูท่าทางจะชอบสีชมพูใช่ไหมงั้นเดี๋ยวอันนี้เนี่ยใส่ไปเลยแล้วกันนะจ๊ะชวบโอ้โหเหมาะกับเธอสุดๆนะอุ้ยขอบคุณนะคะที่ให้ pohnyz ไปกันบูบี้ไปหาความลับกันต่อเลยไหนดูซิข้างในเนี่ยมีอะไรอีกหรือเปล่านะอุ้ยใครน่ะ หวัดดีครับพอดีว่าผมกำลังตามหาเพื่อนเก่าอยู่นะไม่ทราบว่าคุณเคยเห็นหรือเปล่าครับเอ๊ะเพื่อนเก่าเหรอคะคนไหนงั้นหนอเดี๋ยวผมเอารูปให้ดูนะครับนี่เลยอยู่ในกระเป๋าของผมน่ะชแว บ Pohnyz บูบี้ว่าบูบี้จำได้นะว่าคุณผู้ชายหนวดดำๆคนนี้อยู่ตรงไหนนะวิตรงไหนอะบูบี้แปลงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยพาเขาไปกันดีกว่านะ เอ๊ะว่าแต่นะจะพาเขาไปยังไงดีอะนี่เลยนี่เลย Pohnyz ก็แค่กดรูปโทรศัพท์มือถือนะ แล้วกดรูปบ้านแบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ยตามหาคุณผู้ชายคนนี้แล้วกดรูปดาวเลย โอเคจ้ะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปกันต่อเลยที่ลานเล่นสกีชวบชวบชวบเดี๋ยว Pohnyz ลงไปด้านล่างเลยนะ เอ๊ะเขาอยู่ไหนเจอแล้วแต่ว่านะ เดี๋ยวเราเนี่ยกดรูปโทรศัพท์มือถือออกมาก่อนแล้วก็เอาคุณผู้ชายเนี่ยออกมาเลยอ้าวว่าไงเพื่อนยากโอ้มีรูปถ่ายของพวกเราด้วยอย่างนั้นเหรอนึกถึงความหลังจังเลยด้า Pohnyz จะว่าไปนะดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยกำลังทำท่าจับมือกันอยู่นะแล้วก็ด้านหลังมีเป็นรูปแบบโคมไฟด้วยอ่ะงั้นเดี๋ยวพวกเราอะลองทำตามดูในรูปดีกว่านะรูปภาพเนี่ยยืนด้านหน้าแล้วด้านหลังมีไฟด้วยโอเคงั้นเดี๋ยว Pohnyz เนี่ยขอย้ายตัวละครก่อนชึบชึบชึบวิแบบนี้เลยละกันนะคุณผู้ชายคนนี้ยืนอยู่ด้านนี้ส่วนอีกคนก็อยู่ด้านนี้งั้นเดี๋ยว Pohnyz ลองดูชแวทุกคนคะ Pohnyz ขอทดสอบหน่อยได้ไหมนี่ตรงนี้มีไฟด้วยนะโอเคเอาล่ะสองคนยืนอยู่ข้างหน้าไฟแล้วงั้นเดี๋ยว Pohnyz กดแอนิเมชันเลยละกันนะยืนใกล้ๆกันกดแอนิเมชันแรกชึบเฮ้ยดูเหมือนว่าจะมีความลับโผล่มาด้วยอ่ะดูสิโอ้ขอบใจนะที่ทำให้ฉันได้เจอเพื่อนน่ะพวกเราอ่ะมายืนหน้าไฟแบบนี้แล้วมายืนใกล้ๆกันนะแล้วกดแอนิเมชันหนึ่งแบบนี้เลยเธอเนี่ยก็จะได้รับความลับมายังไงล่ะยาฮูบูบีสุดยอดเลยอ่ะได้เป็นของตกแต่งบ้านมานะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยมาตรงนี้เลยดีกว่านี่เราเนี่ยมีบ้านตกแต่งได้อยู่ตรงนี้นะเป็นของฟรีด้วยเข้าไปกันชแววเข้ามาในบ้านแล้วไหนดูซิอันนี้เนี่ยกดออกมาจะเป็นยังไงโอ้ my god เป็นแบบว่ารูปภาพนั่นเองนะสามารถวางเนี่ยที่กำแพงได้ด้วยแต่ว่านะตรงนี้ทำไมถึงวางไม่ได้ล่ะงั้นเดี๋ยวขอย้ายที่ก่อนอุ้ยตรงนี้วางได้นะหรือว่าเราเนี่ยจะย้ายมาตรงนี้ได้หรือเปล่านะชึบอุ้ยได้ด้วยเอาล่ะ Pohnyz งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปไขความลับกันต่อเลยที่ร้านขายเสื้อผ้ากันหนาวเหมือนเดิมจะว่าไปนะบูปีบเห็นตรงนี้หรือเปล่าอ่ะ Pohnyz สังเกตนะฝั่งขวาแล้วก็ซ้ายเนี่ยมีเป็นห้องลองชุดด้วยอ่ะดูสิปิดผ้าม่านได้ด้วยนะเอ๊ะแต่ว่านะอันนี้คืออะไรอ่ะเปิดได้เปล่าเนี่ยชึบ Pohnyz บูบีบสงสัยจังเลยถ้าเรานะเปิดไฟฝั่งนี้แล้วอ่ะที่หน้าห้องลองชุดนะแล้วฝั่งซ้ายล่ะดูเหมือนว่าจะมีอีกห้องนึงด้วยอ่ะไปกันโอเคโอเคโอเคไหนลองดูซิถ้าเราเปิดไฟทั้งสองฝั่งนะจะเกิดอะไรขึ้นชึบเฮ้ยดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะได้ความลับมาด้วยอ่ะแต่ว่านะดูเหมือนว่า Pohnyz จะใส่เสื้อตัวนี้ไม่ได้อ่ะทำยังไงดีเดี๋ยวก่อนนะปุ๊บปิ๊กว่าคุ้นๆแล้วหุยนี่มันคือความลับนี่หว่าที่เอาไปใส่หุ่นรูปปั้นสีทองน่ะอุ้ยอย่างนั้นเหรอบุ๊บปิ๊บงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปไขความลับที่หุ่นนั้นกันดีกว่านะไปกันต่อเลยทุกคนบอกเลยนะว่ารอบนี้เนี่ยเราจะต้องได้ความลับทั้งหมดมาแน่นอนเลยเอาล่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราเนี่ยไปที่ถนนทางเดินตรงนี้กัน ดูเหมือนว่าตรงนี้นะจะเป็นหิมะกองโตเลย เดี๋ยวโพนี่เนี่ยไปเอาอุปกรณ์มาก่อนชเวบชเวบชเวบมากันบูบีฝั่งนี้เลยโพนี่จำได้นะชืบนี่ไงเจอแล้ว โอเคโพนี่งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปกันเลยนะที่กองหิมะเป็นเริ่มเริ่มเลย โอเคโอเค ไปกันชืบชืบชืบมาถึงแล้วนะ เดี๋ยวโพนี่เนี่ยขอขุดก่อนชืบโอเคโอ้โหสีทองเหลืองอลามเลย มาเดี๋ยวเราเนี่ยเอาของนะมาประกอบเลยชืบว้าวโพนี่ดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะได้เป็นเสื้อมาแล้วนะ แต่ว่าของอย่างอื่นที่เราเคยหามาน่ะแป๊ะเดี๋ยวเราเนี่ยเอามาประกอบกันดีกว่า โอเคจ้ะบูบีบจะว่าไปนะบูบีบดูเหมือนว่าตรงนี้อ่ะจะมีของสีทองด้วยนะชแวบนี่ไง เดี๋ยวเราเนี่ยไปหาไดร์เป่าผมมาก่อนไดร์เป่าผมอย่างนั้นเหรองั้นที่นี่เลยที่สปา ลาลาลานี่มีไดร์เป่าผมอยู่ตรงนี้ด้วยนะโพนี่ถือไปเลย แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยกลับมาที่ถนนทางเดินตรงนี้กันชเวบชเวบชเวบมาบูบีบเดี๋ยวโพนี่อ่ะขอถือก่อนนะ เสร็จแล้วแล้วกดแอนิเมชันที่2ชเวบนี่เลยโอ้โห ใช้ความร้อนนะละลายน้ำแข็งเลยอุ๊ยดูเหมือนว่าด้านในนี้เนี่ยเปิดออกมานะ มีของความลับด้วยอ่ะเป็นสีทองเลยชืบชืบชืบนี่ได้มาแล้วนะ งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยเอาไปประกอบเลยดีกว่าชเวบนี่มาเลยใส่เข้าไปเลยจ้ะชืบอุ้ยโพนี่อย่างเท่เลยอย่างงั้นต่อไปนะโบบีบเนี่ยจะพาโพนี่ไปตรงนี้เลยชเวบนี่เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาที่ลานสกีตรงนี้นะ ขึ้นไปเลย โอเคโบบีบขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เสร็จแล้วนะ ดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะมาเจอของตรงนี้ นี่เลย เดี๋ยวเราเนี่ยเอามาให้คุณพี่ผู้หญิงคนนี้ดีกว่านะ ชืบนี่ไงได้เป็นผ้าพันคอแล้ว นี่โพนี่แต่จะว่าไปนะโพนี่จะต้องเอาอันนี้ไปด้วยยุว่าเปล่าวะหุยอันนี้อย่างนั้นหนอเป็นสีฟ้าๆเลยมา งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยถือไปเลยนะ วางแบบนี้นะจ๊ะโบบีบไปกันเดี๋ยวเราเนี่ยไปที่ถนนตรงนี้นะ ดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะต้องมาหาความลับเพิ่มน่ะ นี่ไงคุณผู้หญิงคนนี้นะโพนี่จำได้ชแวบขอยืมตัวหน่อยค่ะ เรานะจะให้คุณพี่เขาเนี่ยมาเล่นตรงนี้จ้ะเล่นสกีไปเลยนะคุณพี่คะเล่นค่ะ เออได้ค่ะ เสร็จแล้วนะจ๊ะเราเนี่ยจะต้องมากดแอนิเมชันตรงนี้ด้วย อันที่2แล้วก็อันที่3แบบนี้นี่ไงได้มาแล้ว นี่โพนี่แล้วก็นี่นะ ดูเหมือนว่าน้องคนนี้เนี่ยเขาจะถือนะเป็นไม้สีชมพูด้วยอ่ะเดี๋ยวเราเอาไปด้วย โอเคบูบีบต่อไปเลยนะโพนี่งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูที่ร้านขายสกีดีกว่าชแวบชแวบชแวบมาแล้วแล้วยังไงต่อล่ะโพนี่เห็นตรงนี้เปล่าเนี่ยมันมีสีเขียวนะสีฟ้าแล้วก็สีชมพูด้วยอ่ะคุณพี่หลบไปก่อนนะคะผมนี่เลยปุ๊บปิ๊บอยากบอกว่าเรานะจะเอาสีฟ้าเนี่ยมาวางไว้ด้านล่างตรงนี้ที่เป็นหลุมนะ แล้วก็นี่เลยสีชมพูนะมาวางไว้หลุมตรงนี้ เอ๊ะปุ๊บปิ๊บงั้นแบบนี้เนี่ยขาดเป็นสีเขียวนี่นาหาจากไหนอ่ะอันนี้เลยนี่เลยพอนี่เข้าไปในร้านเลยนะข้างในสุดเลยอ่ะวิมีด้วยอย่างนั้นหนอไหนดูซิอ๋อตรงนี้นี่เองนะโอ้โหมีสีเขียวเนี่ยซ่อนอยู่ด้วยไปงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปหาความลับกันต่อเลยนะโอเคครับผมนี่ let's go ชเวฟทึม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 ว้าวดูเหมือนว่าตรงนี้จะเปิดแล้วแล้วเราเนี่ยก็ได้เป็นของสีทองมาด้วยอีกหนึ่งชิ้น เอาล่ะดูเหมือนว่าเราจะได้ของมาเยอะแล้วนะเดี๋ยวมาประกอบเลยดีกว่าชืบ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 อุ้ยแล้วก็นี้ผ้าพันคอเอ๊ะแต่ดูเหมือนว่าขาดของอีกหนึ่งชิ้นนะหาจากไหนนี่เลย Pohnyz เดี๋ยวเราเนี่ยไปที่กระเช้าลอยฟ้าเลยว้าวดูเหมือนว่า Pohnyz จะนึกออกแล้วนะบูปีปาปางั้นเดี๋ยวเราเนี่ยมาตามหาของกันนะอันดับแรกเลยตุ๊กตาเพนกวินใช่ไหมเสร็จแล้วนี่เลยตรงนี้เนี่ยมีโทรศัพท์มือถือซ่อนอยู่นะเราจะหยิบมันเลยจ้ะชืบนี่แล้วก็อันที่3เออยู่ไหนวะนี่ไงเจอแล้วเป็นแหวนเพชรนะแปลกันบุ๊บบิ๊บเดี๋ยว Pohnyz หยิบไปให้เขาเลยชเวบมาถึงแล้วค่ะมากันบุ๊บบิ๊บนี่อันดับแรกตุ๊กตาเพนกวินนะให้น้องคนนี้ไปแล้วก็โทรศัพท์มือถือเนี่ยเราจะให้คุณพี่ผู้หญิงนะมานี่เลยค่ะชเวบนี่พยักหน้าแล้วนะแล้วก็อันสุดท้ายนะจ๊ะดูเหมือนว่า Pohnyz เนี่ยจะใส่ไว้ที่นิ้วของตัวเองนะเดี๋ยวขอถอดออกก่อนชืบอยู่ไหนเอ่ยอยู่ที่พื้นแล้วมาเดี๋ยวเราเนี่ยเอาแหวนมาให้คุณพี่ผู้ชายเลยชืบได้แล้วโอ้โหพยักหน้านะแล้วเราเนี่ยก็จะได้เป็นหมวกสีทองมา โอเค Pohnyz งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยกลับไปที่รูปปั้นเลยมาแล้วมาแล้วมาเดี๋ยวเราเนี่ยเอาหมวกใส่เลยนะจะเกิดอะไรขึ้นว้าวได้เป็นของขวัญมาด้วยบูบีเปิดเลยละกันหุยอะไรอ่ะไหนลองดูซิว้าวมีหมวกนะแล้วก็มีรองเท้าเล่นสกีด้วยวิถุงมือนะสีรุ้งเลยอ่ะว้าวเป็นชุดนะเดี๋ยวโพนี่ขอถือก่อนแบบนี้เสร็จแล้วเราก็มีอันนี้ด้วยนี่เป็นแว่นตาเลยว้าวสุดยอดเลยอ่ะโพนี่บ๊อบบี้ดีใจอ่ะพวกเราเจอของขวัญความลับทั้งหมดแล้วเอาล่ะทุกคนจ้าหวังว่าคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆจะชอบกันนะและถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพี่โพนี่ด้วยล่ะที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยทุกคนก็จะได้ไม่พลาดกันเลยคลิปนี้นะคะพี่โพนี่กับบูบิ๊บก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายนะบ๊ายบายครับผม love love จุ๊บจุ๊บ